Play Store
ตั้งกันเกินไปเธอนั้นเป็นที่หนึ่งสื่อไหนก็ให้ที่หนึ่งเธอนั้นเหมือนท้องฟ้ากว้างฉันแค่หางอึ่งถึงฉันน่ะแค่ที่โหลแต่รักฉันมันก็โผล่บางครั้งแทบทนไม่ไหวแทบทะลักแทบจะล้นออกมาแล้วโทในวันมามาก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 
ทีมที่2อย่าหกนะครับ
ผมนึกว่าปัสสาวะให้ตาย
เฮ้ยไม่นี่น้ำสะอาดเลยน้ำจากแม่น้ำเรากรองมาอย่างดีครับผมผ่านการกลั่นกรองมาแล้ว
คุณทำไมมันหนักอย่างเงี้ย
เอาล่ะ แน่นอนครับคุณจะต้องทำให้ได้เหลือน้ำมากกว่า
โหโคตรหนักอ่ะ
1,100 ซีซี ไม่แต่สุดท้ายอ่ะยังไงคุณก็ต้อง คุณตอนนั่งเจ็ตสกีอ่ะคุณต้องรักษาระดับน้ำให้ได้นะโอเคไหมครับถ้าเกิดพร้อมแล้วไปเลยครับ
โอเคพร้อม
แพนไปส่งเขาไป
ก็คือผมเป็นคนเดินโยกไง
ยังอยู่ ยังรักษาระดับน้ำได้อยู่
ไม่ใช่ของแข็งนะครับโดนนานๆเริ่มแข็งนะครับไม่ใช่ไม่สนนะครับใจจริงๆกลัวหมามาฆ่าหัวใจกำลังอ่อนไหวมันมีบางสิ่งเคลื่อนไหวแต่ที่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเราต่างกันเกินไป
เธอนั้นเป็นที่หนึ่งที่ไหนก็ให้ที่หนึ่งเธอนั้นเหมือน
เร็วกว่านี้ครับ เร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้ครับตูนครับ
มันก็โผล่บางครั้งดับทนไม่ไหวแทบทะลักแทบจะล้นออกมาและโท
ในวันมามาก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 กระซิบมากหน่อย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 
ให้ตายเหอะรู้ป่ะ
รู้ป่ะ
รู้เหอะ
รู้เหอะ
รัก
โอ้โหนะรักษาระดับน้ำได้ดีมาก เฮ้ย เดี๋ยวแต่คุณรักษาระดับน้ำได้เป๊ะมากเลยนะ
เขาจำกัดเวลา
บอกเลยครับคุณผู้ชมครับ
ผมไม่ชนแรงครับกลัวเสียตังค์
ทีมที่2นะครับรักษาระดับน้ำนะครับพูดแค่ว่าเหมือนตอนเราเทให้ตอนแรกเลย ไม่มีหกออกมาเลยนะครับต้องตบมือให้เขาด้วยนะครับ แต่เรื่องเวลานะครับทำเวลาไปทั้งหมด2นาที2นาที1วินาที อ่ะฉะนั้นแสดงว่าพวกคุณนะครับทีมแรกเนี่ยชนะด้วยการเวลาเร็วกว่าแต่น้ำคุณน้อยกว่าแล้วทีมที่2น้ำเนี่ยเยอะกว่าแต่เวลาแย่กว่าถือว่า
แย่กว่าเยอะเลย
ไม่แต่ถือว่าเกมนี้นะคุณ2ทีมนะครับเสมอกันครับผม
โอ
เสม้อกันไปเสมอกันไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องตัดสินกันอีกนะครับระหว่างทีมพิธีกรกับทีมของแขกรับเชิญนะครับ ดูดิเอาขึ้นมาครับเออโอ้ยโอ้ย
อุ้ยนะ อุ้ยอุ้ยมันหกครับพี่โด่งขอโทษ
โอ้ย เฮ้ย โอ้ยตูนโกรธแล้วเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
พี่ตูนโดนอะไรอ่ะ
<laughs> เอออ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ตูนนะขึ้นมาล้างตาล้างหน้ากันก่อนนะครับ
อุ้ยมันกระชอกมันกระชอก อ่ะ ขึ้นมาก่อน
อ่ะรับตูนขึ้นมารับตูนขึ้นมา รับตูนขึ้นมาครับน้ำก็ฉอกเข้าตาพอดีเลย เออนะครับถือว่าทีมที่2ครับรักษาน้ำได้เยอะมากจริงๆนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า ไม่หกตั้งแต่ตอนที่พิธีกรเทใส่เข้าไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะสรุปเกมนี้นะทีมที่2นะครับกับทีมแรกเสมอกันไปแล้วกันเดี๋ยวไปตัดสินกันเกมหน้าแต่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับให้คุณตูนคุณไปคุณมาก่อนแล้วก็คุณแพรเนี่ยพักสักครู่หนึ่ง
เสมอ ไปล้างตาก่อน จัดไปครับ
ไปฟังเพลงกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อแน่นอนกับ Play Store ที่นี่มีแต่เล่นครับ
เจอกันครับ